ในคลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งคนด้วยการเอาระเบิดแปะรถแล้วให้เพื่อนของผมขับไปจอดตรงจุดที่มีกลุ่มคนอยู่แล้วตะโกนบอกว่าระเบิดถ้ามีคนเชื่อแล้ววิ่งหนีผมจะไม่กดระเบิดแต่ถ้าไม่มีคนเชื่อผมจะกดให้รถระเบิดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแกล้งใครได้หรือเปล่า
เออสวย
อ้าวสวย ไอสัตว์เอ้
เออโอเค
ย
อย่าลืม
มันใส่หัวแมวเหมือนเราเป็นลูกน้องมันแล้วเนี่ยไอ้ที่ก้า
เออ
เออมาดิน้อง
ไอ้
ลงมาไอเวน
มึงมึงเปิดข้างหลังได้ไหม
ไม่ได้วะ
ได้ดีท่องเอาไว้ในใจเอ้า
เอ้ามึงขึ้นดิ
เออถ้าไม่ได้
มึง
เนี่ยกูเปิด
กูเอาแปะ
จะท่อง
ไม่ได้เลย
ตรงนี้ก็ได้เอ้า
อะไร
ชิบหายละ
ทำไม
มันอยู่ข้างหน้าดิ
ไม่เป็นไรไม่เห็นกูไม่เห็นเนี่ย
มึงเปิดมึงเปิดประตูก่อนมึงอย่าเพิ่งลงดิไอ้เหี้ยนี่ก็ไปไหนเนี่ย มึงเปิดประตูค้างไว้เออมึงเปิดมึงเปิดตัวกดตัวอะไร
เอ๊ะ
เปิดเทเลมันเปิดเองเมื่อกี้
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้นะ เอ้าอะไรอ่ะเออมึงเปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้
อ่ะ
เออ สวยไป
โอ้โหเฮียนี่จะลูกเดียวก็ตายละ มึงกะถล่มเขาเลยมั้งเนี่ย
มึงต้องกดรัวๆเลยนะเพื่อน
โอเคมึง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 ไอ้มึงมึงฟังกูก่อนเพื่อน
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่ก็มุ่งหน้าไปอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เฮียนี่ก็ไม่รอเลย เฮียเอ้ยมึงก็ใจเย็นหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
กูมุ่งกูมุ่งน้องกูมุ่ง
เวลามึงไปถึงคนเยอะๆใช่ไหมมึงไปจอดปุ๊บแล้วมึงกดตะโกนไมค์ตะโกนไว้มึงบอกระเบิดอย่างเงี้ยแล้วมึงก็วิ่งเลยเว้ยถ้าคนไม่เชื่อเราจะกดระเบิดโอเคไหมแต่ถ้าคนเชื่อเราจะไม่กดโอเคปะ
เออ โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไป ไปจุดไหนก็ได้เดี๋ยวกูจะล่องหนไปดู
กูรู้แล้วไปตรงไหนเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา
ไปเลยไปเลยไปเลย คือคือถ้าถ้ามันวิ่งหนีอะแบบมันเชื่อเราเราจะไม่ระเบิดเว้ยแต่แต่ถ้ามันไม่เชื่อกูจะระเบิด
เฮียเอมันวิ่งไวอะดิ โอ้โห
โอ้
อ้าวไอ้เหี้ยมาซัดมึงมึงเอาแม่งดิมึงเอาแม่งดิไอ้
ไม่ทันไปไหนโดนชนก่อนเลย
มึงดูรถ
เหี้ย
ไปดิ
กูกับรถมันด้วยสัส
เออไอเวนเอ้ย
ไปไป
คงจะทันมันหรอก
กูจะไปหาบ้านมึงดูรถกูกับรถมันด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่เจอกู
ไม่ทันหรอกใช่ก่อนละ
ไอ้เหี้ยตำรวจว่ะ
ระวังระเบิดระวังระเบิดเพื่อน
ระเบิดนะเพื่อนระเบิดนะเพื่อน
ระเบิดระวังระเบิด
ระเบิดครับระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีวิ่งหนี ถ้าถ้าแบบนี้กูจะไม่กดเออเออ
เฮีย
มันกลับเอารถกลับเอารถ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันผมผมเพิ่งแตกลังอ่ะโอ๊ยมันมายิงกู
เอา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 ไอ้เหี้ยรถเอ้ยไอ้เหี้ยรถเอาไปปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวกูระเบิด
มันมายิงกูขโมยรถกูไปลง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 เลย
เดี๋ยวกูระเบิดทิ้งไม่เลย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ไอ้เหี้ยรถเป็นศพไป
บอกแล้วระวังระเบิดไม่เชื่อกูไอ้โลนไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเพิ่งแตกลังไอ้โลนมาสวยเลยไอ้โลนแต่กูบอกเลย
กูบอกมึงไปรุ่น มึงไม่เชื่อกู วีโลนแม่งขึ้นรถไอ้สัส
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาไอ้ซิก้าเร็วๆ
เหมือนเดิมเพื่อนมึงตะโกนแบบไอ้เหี้ยมึงมึงมึงตะโกนให้แบบมันมีแบบพลังหน่อยดิว่าไอ้เหี้ย
มาไอ้ซิก้าขับดิซิก้าขับดิ
เออ
กูตะโกนรู้จะตะโกนยังไงแล้วเมื่อกี้
ไม่น่ากลัวเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกู
ตะคอก ตะโกนแบบตะคอกไอ้เหี้ย ไปเลยไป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 
เอาตรงไหน
เฮ้ยระวังระเบิดเหี้ย
ไปแบบที่คนเยอะๆที่คนเยอะๆ
กูว่ากองปูนเมื่อกี้ชุงๆถ้าไปอีกรอบมันอาจจะไม่เข้ามาก็ได้
เออเออมึงมึงเอาอีกรอบนี้กูอยากรู้ท่านมึงซ้ำที่เดิมเนี่ย
โอ้ย
มึงมาที่เดิมนะ
อ่าเออเออเออ
เอาแล้วมึงโดนอะไรอ่ะ
รถรถรถตำรวจชนดีเหี้ยรออะไรอ่ะ
รถตำรวจ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มายังมายัง
อย่าใกล้รถกูถ้าไม่อยากตาย
กำลังมาโอ้โหเหี้ยไอ้สัตว์
ไอไอรถเดิมอยู่ปะวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันยืนตรงตรงกำแพงเนี่ยเพื่อนมึงมาจอดแล้วมึงบอกระเบิดเลย
เออ โอ้ยเหี้ย กูโดนชนไอ้เหี้ย
ชนน้ำเพี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
สัตว์
อีเวน
ไอ้เหี้ยปิวไกลยังวะ
เหี้ยไปไหน
กูโดนชน
รถรถพังเลยเหี้ยชนทีเดียวแม่งมึงดูรถตู้ดิเหี้ยแม่งรถพัง
เออ
ไม่กล้ามือตะคอกกันนะเพื่อน
เออ
เอ้ยเอ้ยคนเดิมพวกเดิมเลยว่ะ
เฮ้ยเร็วๆมันจะลบรถแล้วเพื่อน
เออมึงขับไปเลยเพื่อนขับไปเลย
แป๊บนึง
เออแล้วมึงไป
ระเบิด
เอาระเบิดเด้อ
ไอ้เหี้ยวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง ไอ้เหี้ยวิ่งวงแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยมีคนเอาไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาอีกขึ้นอีกแล้ว
โกนแม่งเลยไอ้เหี้ย
ปิวออกรถไปที่มึง
ไอ้เหี้ย
วิ่งกันเป็นมดเลยมึง
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันชุกชุมว่ะเพื่อนเฮ้ยเราเราเอาจนมันสลายม็อบเลยไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยวิ่งกันแบบ วงแตกอะ
เนี่ยไอ้สกามึงเห็นรอเนี่ย
พวกมึงเออเนี่ยพวกมึงวิ่งไปเลยถ้าถ้ามันตีพวกมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยกันนะโอเคไหมเนี่ยเนี่ยมึงมึงใส่
เออเออ
เออ
แฟชั่นไว้ใส่แฟชั่นไว้
เนี่ยมาใส่ไปเลยสกาเนาะบิงบอยอ่ะเนี่ยเนาะ
กูใส่อยู่ เออโอ๊ย
วิ่งไหวปะวะ
กูโดนรถชนตาย
เออวิ่งไหวละไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอ้ถ้าถอดกูวิ่งไม่ไหวว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูค่อยใส่ตอนกูบวกแล้วกัน
เออ
เลขหกเลขหก
กูว่ามันมันจะมันจะตีเราปะ
ตีไอ้เหี้ยมันอาจจะตี
<laughs> มันใส่สองตัวนี้เมื่อไหร่มาก็ระเบิดระเบิด
<laughs> มึงคิดว่าถ้าไปอีกรอบเนี่ยมันยังจะหนีไหม
ไอ้เหี้ย กูกระโดดลงรถดูดิเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูว่าหนี เพราะว่ามันเห็นแล้วเพื่อนมันต้องหนีอ่ะ
เออเออเออคราวนี้คราวนี้เปลี่ยนใหม่มึงไปจอดแบบไม่ต้องพูดที่อะไรเพื่อน
เออ เออเออเออจับรถหนีหนีเลย
แล้วมึงแค่วิ่งหนีอะ แป๊บนึงเดี๋ยวกูติดก่อนเปิดเปิดเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ลองดิลองดิลองดิ กูเองกูเองกูเอง
ไหน
เปิดประตู
ไอ้นั่นเป็นคนเสียสละไงเพื่อนที่มันขับออกไปอ่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ยจริงมันเออต้องต้องนับถือว่านะไอ้เหี้ยเอาเอารถออกไปอ่ะแต่จริงๆไม่ขับออกไปกูก็ไม่กดอยู่ดีนะ
เดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูขับ ตอน ตอนนี้เดี๋ยวกูขับเพื่อน ขึ้นมา
เออใช่
ไปไปเอาเอาคราวนี้มึงไม่ต้องพูดที่อะไรนะมึงไปจอดเฉยๆ
มันไม่รู้ไงเพื่อน
<laughs> เออเออเออ
ไอ้เหี้ยรถตู้คันดำไม่ได้
ให้กูให้กูบีบแกไหมแป๊บแป๊บอย่างเงี้ย
กู น่าจะมีผวาบ้างอะ
มันคุมปูนอยู่ไอ้เหี้ยพวกนั้นอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยอ๋อมันอยู่กองปูนเออว่ะมันมันคุมกองปูนตรงนี้เลยว่ะ
ข้างหลังข้างหลังเห็นไหมข้างหลังนู่นอะชุกชุกนู่นอะ
เออข้างหลังนู้นข้างหลังนู้นเออมึงไปจอดไว้เฉย
ไอ้เหี้ยนั่นมันตะโกนอะไรวะ
บูทใหม่เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครขึ้นรถอะไรอะ
เฮ้ยเอ้ยมันมันไม่กลัวว่ะรอบเนี้ยไอ้เหี้ย
เออมันไม่กลัวว่ะ
เฮ้ยมันขับว่ะมันขับว่ะเพื่อน
ยาฮู ยาฮูว่าไรเหี้ย
เออยาฮูมึงเหรอ
ดีนะที่เซิร์ฟแบบนี้มันชุบกันง่ายไอ้เหี้ย
เออ
ไม่งั้น
รีบ
ถ้าเป็น
ก็ว่า
ไปไหนละ
โรเวกูบอกเลย
ตายกันเบื่อไอ้เหี้ยมันไม่กลัวแล้วว่ะ
ไม่ใช่นะมันคนละที่อันนั้นดีดี
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ถือระเบิดมันจะแตกป่าวะ
เอาเหรอ
แตกแตกแตก
ระเบิดยังติดป่าวะ
แตกหมดแตกหมดติดติด
ใช่หรอ
อืม
ไม่ใช่ว่าระเบิดกูด้านนะ
ไม่ได้หรอกเพื่อน
เฮ้ยมีมีมีแลนเขียวมีมึงเห็นป้าที่มันนั่งมันนั่งมันเต้นเนี่ยตรงตรงเก้าอี้เลยมึงมามึงจะเจอเลยเพื่อน
เอาไป
เอาเดียวเดียวดิ
ไอเอ็มจัดการนะ
เออ
เอาผาดวะ
นี่ไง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 
มึงเออ
ระวังระเบิดเด้อระวังระเบิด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  มึงมีใครเชื่อวะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
มึงกดเลย
เอาไอ้เหี้ยระเบิดกูด้าน
มึงเหม่อปะวะ
ระเบิดกูด้าน
เอ้าจิ๊บหาย
ไม่เป็นไรมึงมึงขับออกไปใหม่เดี๋ยวกูไปเซตใหม่เหี้ยระเบิดกูด้านไอ้เหี้ย
อ่ามันมันไม่เชื่อมันไม่
อ่า
มันไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อเพื่อนมันไม่เชื่อ
รอบนี้ไม่
มาอีกรอบมาอีกรอบมา
เรียกไม่เชื่อ
เชื่อ
อ่ะ
อีกรอบมึงมึงถามมันอยู่ปะ
ครับ อยู่อยู่
แห
อยู่ใช่ไหมมึงมึงไปใหม่
อยู่
มเช็ค
ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
เขาเรียกเช็คเมื่อกี้เขาเรียกเช็ค
อยู่ เรียกเชิงเขาเรียกเชิงน้องเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยระเบิดกูด้านเฉยๆได้ไอ้เหี้ย
เอ็มเดี๋ยวกูกระโดดลงรถแม่งเลยดีกว่าวะ
อ๋อถ้ากูล่องหนไปไกลๆกูว่าระเบิดมันหายเว้ย
ไม่ใช่ใช่ถ้าลองผมไปไกลมันจะไม่ติด
มันระยะมันแบบอันเนี้ย
อืม
ไม่ได้
กูต้องตามพวกมึงตลอดวะ ไปไปไป มึงถอยหลังไปใกล้ๆมันเออ
ครับ ระวังระเบิดนะครับ
ขา ขา
พูดแล้วไม่เชื่อเหรอ
ไอ้เหี้ยไฟติดอ่ะ
ใส่เกราะใส่อะไรให้พร้อมเพื่อน
กูอมตะเพื่อน
โอ้ยเวน
ไปไปไป
ไปสิกล้าขับดิ
ไอ้วะ
ไอเนี่ยมันกำลังจะจกเนี่ยเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยจกปูนขออนุญาตกูยัง
เฮ้ยเหี้ยรุ่นใหญ่ว่ะ
เฮ้ยจกปูนขออนุญาตกูยังเฮ้ย มึงเอามันดิเอามันดิสตอรี่กอปูนอ่ะ
เอาลูกพี่กูแล้ว
ใส่เลยเพื่อน
อะไรอ่ะ
ใส่เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันติดมันติดมันติด
ยิงยางก่อน
มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้มันมันมันติดแบบตัวแข็งอยู่
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ช่วยกูเหี้ยนี่ช่วยกู
เอาเอามันเอาแล้วว่ะมันเอาแล้วว่ะตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะเอาว่ะมันจะเอาว่ะกูอันนี้นะเพื่อน ทุบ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 
เอาไอ้ใหญ่นั่นตีไอ้เหี้ย
เออเออยิงให้ยาม
ทุบทุบ ตำรวจดีกว่า
มึงอย่าไปต้อง
ตี ไอ้ยามตี
ทุบทุบ ทุบมันน้องทุบมันน้อง
ไอ้เหี้ย มันมาจากไหนเนี่ยไอ้เนี่ย
กูก็ไม่รู้
เอาว่ะเฮ้ยปล่อยมันวัดกันปล่อยมันวัดกัน
วิ่งมาดูกัน เลย
เอาดิเอาดิ
ปล่อยมันวัดกัน
เออเอ้ยไอ้ยาม
วัดกันเลยวัดกันเลยเอา
เอา
เอา
หานี่
ปากหานี่ตำรวจนี่หือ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 
เอาล็อกเอาตำรวจล็อก
กูเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงล่อตำรวจมามึงล่อตำรวจมาเฮ้ยมันเอารถเราไปคันหนึ่งอะเพื่อน
ยุ่งหยัง
ใช่เหรอ
ยุ่งหยัง
กดระเบิดมึงมันแตกสองนะกดระเบิดอ่ะ
เออมาแตกสองคันนะดิ
ไอเอ็มกูโดนยิงเอ็มโอ้ยโอ้ยเอ็ม
ไอ้ยิงมึง
โอ้ยมันล็อกแขนกูเอ็มมันล็อกแขนกูเอ็ม
ระเบิด ระเบิด ไอ้เหี้ยเคอร์ฟิววิ่ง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 ไอ้เหี้ย
ไอ้มันเข้าฟิเข้าฟิ
ช่วยกูด้วยเฮ้ยช่วยกูก่อน
ตัวใครตัวมันไป
ไปล็อกกูก่อนเพื่อน
ไอ้เอ็มวิ่ง
เฮ้ยเฮียเพื่อนมึงได้ยินกูไหม ไอ้จีมาช่วยหน่อยเร็ว
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
มึงวิ่งไว้เป็นประโยชน์หน่อยดิวะ
ยิงยิงอยู่ยิงอยู่ยิงรวดอยู่เพื่อน
ไอเอ็มมึง มึงยิงดิมึงยิงดิ
ยิงหลอดดิยิงหลอดดิเออ
ยิงอยู่ยิงอยู่อยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่
สวย
สวยอีโมกูสวยแล้วชุบชุบชุบ
เออ ชุบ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 
ชุบเพื่อนชุบ
ชุบอยู่กูชุบว้าวอย่าปืนมันยิงปืนไอเอ็มมึงยิงดิมึงยิงดิไอ้เหี้ย
นี่ไง ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อนกูยิงอยู่กูยิงอยู่
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเร็วเร็ว
กูยิงอยู่ กูยิงอยู่กูยิงอยู่เพื่อน
เออไอ้เหี้ย
สวยสวย สวยสวยดีเลยนะเพื่อน
ดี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 มาดีมา
หนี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 ไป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 ไอ้เหี้ยหนีหนีหนี
ดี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  ดี
ไปแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเราวิ่งโคตรไวอะไอ้เหี้ย
สู้ตำรวจไม่ได้วะไอ้สัสตำรวจมันเยอะนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมันถือ เอ เค ยิงกูไอ้สัตว์
มันปืนจริงด้วยดิไอ้สัตว์ไอ้เวรเอ้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจโหดจังวะ